ชีวิตของเราทุกคนล้วนเต็มไปด้วยสิ่งรอบตัวมากมาย ทั้งคน เหตุการณ์ คำพูด และสถานการณ์ที่ดีและร้ายปะปนกันไป แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ตัวทุกข์หรือสุขที่แท้จริง หากแต่ใจของเราเองที่ตีความและให้ความหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าเราจะทุกข์หรือสุขกับมันหรือไม่ ทุกข์ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างใน หลายครั้งเราคิดว่า เพราะคนนั้นทำแบบนี้ ฉันถึงทุกข์ หรือเพราะเหตุการณ์นั้น ฉันถึงไม่สบายใจ แต่แท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก มันเกิดจากใจที่ยังไม่ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ เมื่อเรายอมรับได้ ทุกข์จะค่อยๆจางหาย เพราะใจไม่ต่อต้านอีกต่อไป สุขก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกเช่นกัน เรามักบอกตัวเองว่า จะสุขก็ต่อเมื่อได้สิ่งนั้น หรือจะสุขเมื่อคนอื่นเข้าใจฉัน แต่ความสุขที่แท้จริงไม่ได้รอให้โลกภายนอกสมบูรณ์ มันเกิดขึ้นได้เมื่อเราพอใจในสิ่งที่มี และเข้าใจในสิ่งที่ขาด สุขที่แท้เกิดจากใจที่สงบมากกว่าใจที่สมหวัง สวัสดีครับ ช่องแสงสุข วันนี้ขอเสนอตอน อย่าสู้กับความทุกข์ เราต้องรู้จักปล่อยวาง
สิ่งรอบตัวเราคือกระจกสะท้อนใจเราเสมอ ถ้าใจเรามืด โลกที่เห็นก็จะหม่น ถ้าใจเราสว่าง โลกที่เห็นก็จะงดงาม สิ่งภายนอกไม่ได้เปลี่ยน แต่มุมมองของเราเปลี่ยน และนั่นคือพลังของการรู้เท่าทันใจตนเอง ความคิดคือผู้สร้างความจริง เราคิดอย่างไร เราก็จะเห็นอย่างนั้น ถ้าเราคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยทุกข์ เราจะเจอแต่เรื่องทุกข์ แต่ถ้าเราคิดว่าโลกนี้มีความงามให้เรียนรู้ เราจะพบโอกาสแม้ในวันที่ยากลำบาก สิ่งที่เปลี่ยนโลกได้คือวิธีที่เราคิดต่อโลกนั่นเอง เลือกคิด เลือกมอง เลือกใจ เราไม่มีสิทธิ์เลือกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา แต่เรามีสิทธิ์เต็มร้อยในการเลือกมองและเลือกคิด คนที่เลือกคิดดีจะเบา คนที่เลือกคิดร้ายจะหนัก เพราะความสุขและความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ใจเราเลือกจะมองมันแบบไหน เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นครู เปลี่ยนสุขให้เป็นของครอบครองชั่วคราว เมื่อมีทุกข์จงเรียนรู้จักมัน เมื่อมีสุขจงรู้ทันว่ามันไม่จีรัง ใจที่เห็นตามจริงจะไม่หลงทุกข์ไม่หลงสุข แค่รู้ว่าทั้งหมดคือสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป
ในทุกเส้นทางของชีวิต ไม่มีใครเดินไปโดยไม่เจอก้อนหินแห่งความทุกข์ มันอาจมาในรูปของการสูญเสียคนที่รัก ความผิดหวังในสิ่งที่ตั้งใจ หรือแม้แต่ความเหนื่อยล้าที่เกิดจากการพยายามทำดีที่สุดแล้ว แต่ยังไม่เป็นอย่างที่หวัง ทุกข์ คือสิ่งที่ไม่มีใครเรียก แต่ทุกคนต้องเจอ บางครั้ง เราก็รู้สึกเหมือนต้องต่อสู้กับมัน เราฝืนยิ้มทั้งที่ใจร้องไห้ เราพยายามแข็งแกร่ง ทั้งที่ข้างในแทบจะล้ม เพราะเราเชื่อว่า ถ้าไม่สู้ เราจะอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้ว การต่อสู้กับความทุกข์นั้น คือการเติมเชื้อให้ไฟแห่งความเจ็บปวดยิ่งลุกโชน ทุกครั้งที่เราพยายามผลักความทุกข์ออกไป เราเผลอยึดมันไว้โดยไม่รู้ตัว เหมือนเราพยายามกดลูกบอลไว้ใต้น้ำ ยิ่งออกแรงมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเด้งกลับขึ้นมารุนแรงเท่านั้น ความทุกข์ก็เช่นกัน ยิ่งเราต่อต้าน ยิ่งเราปฏิเสธ ใจเราก็ยิ่งเหนื่อย เพราะแท้จริงแล้วความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะ แต่มันคือครูผู้มาสอนบทเรียนแห่งชีวิต ให้เราได้เรียนรู้ว่า สิ่งใดที่เราควบคุมไม่ได้ จงเรียนรู้ที่จะวางมันลง สิ่งใดที่ใจยังไม่เข้าใจ จงหยุดดิ้นแล้วมองมันด้วยความสงบ
ความทุกข์มักมาในช่วงเวลาที่เราคิดว่าไม่พร้อมจะรับมัน แต่นั่นแหละคือช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังผลักเราให้เติบโต มันมาสอนให้เรารู้ว่า การเข้มแข็งไม่ได้หมายถึงการไม่ร้องไห้ แต่หมายถึงการกล้ารับรู้และยอมรับว่าชีวิตไม่ได้มีแต่ด้านสว่างเสมอไป เมื่อเรามองความทุกข์ด้วยใจที่เปิดกว้าง เราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีหน้าที่ทำร้ายเรา แต่มันเพียงเข้ามาเตือนให้เราช้าลง ให้เรากลับมามองข้างใน และให้เราเรียนรู้ศิลปะแห่งการวาง เพราะบางครั้งการไม่สู้ก็ไม่ได้แปลว่า เราแพ้ แต่อาจหมายถึงว่า เราเริ่มเข้าใจชีวิตแล้วก็ได้
หลายครั้งที่เรารู้สึกเจ็บปวด เสียใจ หรือผิดหวัง สิ่งแรกที่เราทำโดยไม่รู้ตัวคือ พยายามจะหนีจากมัน เราพยายามบอกตัวเองว่า อย่าคิดถึง อย่ารู้สึก อย่าเจ็บอีก แต่ยิ่งพยายามหนีเท่าไหร่ ใจกลับยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น เรามักเข้าใจผิดว่าถ้าสู้กับความทุกข์ สักวันมันจะหายไป แต่แท้จริงแล้วยิ่งเราผลัก ยิ่งเราต้าน มันกลับยิ่งฝังแน่นในใจ เหมือนบาดแผลที่เราข่วนซ้ำๆเพราะอยากให้มันหายเร็วขึ้น ผลคือแผลนั้นไม่เคยสมาน กลับยิ่งเจ็บมากกว่าเดิม เพราะสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องต่อสู้ แต่คืออาการของใจที่ยังไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราปฏิเสธความจริง ใจก็ต้องใช้พลังอย่างมหาศาลเพื่อต้านมันไว้ และนั่นเองคือสาเหตุที่ทำให้เราหมดแรง ทั้งกายและใจ ลองสังเกตดูสิ เวลาที่เราเสียใจจากความรัก เราจะบอกตัวเองว่าต้องลืมให้ได้ แต่ยิ่งบอก ยิ่งคิด ยิ่งพยายามลืม กลับยิ่งจำ เพราะใจไม่ได้ต้องการลืม แต่ต้องการยอมรับว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว และเราก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากมัน
เหมือนกับพยายามดันเงาของตัวเองให้หายไป ไม่มีทางสำเร็จ เพราะเงาคือส่วนหนึ่งของเรา เช่นเดียวกับความทุกข์ที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันจะอยู่กับเราชั่วคราวเพื่อบอกอะไรบางอย่าง และเมื่อเราเข้าใจบทเรียนของมันแล้ว มันก็จะค่อยๆจางหายไปเอง ความทุกข์จึงไม่จำเป็นต้องถูกเอาชนะ แต่ต้องถูกเข้าใจ เพราะเมื่อเราเข้าใจความทุกข์ ใจจะไม่ดิ้น ไม่ผลัก ไม่ต้าน มันจะยอมอยู่กับมันอย่างสงบ และในความสงบนั้นเอง เราจะเริ่มรู้ว่า ความทุกข์ก็เหมือนเมฆบนฟ้า มันผ่านมาเพื่อจะผ่านไป ไม่มีสิ่งใดอยู่ตลอดไป หากเราเพียงแค่ยอมรับว่ามันมา และไม่เกาะมันไว้นานเกินไป ใจเราจะเบาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะแท้จริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกข์เลย เพียงแค่ไม่ให้มันอยู่ในใจ เกินเวลาที่ควรอยู่ ก็เพียงพอ
หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าปล่อยวาง มักจะรู้สึกเหมือนมันคือการยอมแพ้ เหมือนเราต้องทอดทิ้งสิ่งที่รัก ละทิ้งความฝัน หรือยอมจำนนต่อความผิดหวัง แต่แท้จริงแล้ว การปล่อยวางไม่ใช่การหนีจากปัญหา และก็ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความจริง หากแต่คือการเข้าใจว่า สิ่งทั้งหลายบนโลกนี้ ล้วนมีทางของมัน มีจังหวะของมัน และไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราจะควบคุมได้ด้วยใจที่อยาก ในทางธรรม การปล่อยวางคือปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่การปฏิเสธ ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือการมองเห็นตามความเป็นจริง เรารู้ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้น มันก็เพียงเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดอยู่ตลอดไป แม้แต่ความสุขหรือความเจ็บปวด เราทุกข์เพราะเราพยายามยึดทุกสิ่งที่เรารัก อยากให้ความสัมพันธ์คงอยู่ อยากให้คนเข้าใจ อยากให้ชีวิตเป็นอย่างใจ แต่ยิ่งอยากมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งผูกพัน และกลัวการสูญเสียมากเท่านั้น การปล่อยวางจึงไม่ใช่การตัดขาดความรู้สึก แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งนั้น โดยไม่ให้มันทำร้ายใจเรา
มันคือการรู้จักรักโดยไม่ยึด ทำโดยไม่หวังผล และอยู่กับสิ่งที่มี โดยไม่กลัววันที่จะต้องจากไป ปล่อยวาง ไม่ได้แปลว่าหมดรัก แต่คือการรัก ด้วยใจที่เข้าใจ ว่าสักวัน เราก็ต้องวาง เมื่อเรามองความทุกข์ตามจริง เราจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นเพียงสภาวะหนึ่งของใจ เหมือนฝนที่ตกมา แล้วก็หยุด เหมือนลมที่พัดมา แล้วก็ผ่าน ทุกข์ก็เช่นกัน มันเกิดขึ้นได้ ก็ดับไปได้ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้แต่ความเจ็บปวด สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่หนีมัน แต่คือ อยู่กับมันอย่างเข้าใจ เรียนรู้ที่จะเฝ้าดู โดยไม่เข้าไปยึด เหมือนเรามองเมฆเคลื่อนผ่านท้องฟ้า แค่ดูมันลอยไป ไม่ต้องเอื้อมมือไปจับ เมื่อใจเริ่มเข้าใจ ใจก็จะเริ่มนิ่ง และในความนิ่งนั้นเอง ความสงบก็จะค่อยๆเกิดขึ้น เพราะสุดท้าย การปล่อยวางไม่ได้การสูญเสีย แต่คือการได้คืนความสงบให้หัวใจของเราเอง
การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียว มันเป็นการฝึกที่ต้องอาศัยเวลา ความเข้าใจ และความอ่อนโยนต่อใจตัวเอง เพราะใจที่เคยยึด เคยหวัง เคยเจ็บ ย่อมต้องใช้เวลาในการคลาย แต่ข่าวดีคือ ใจของเราทุกคนฝึกได้ และเมื่อฝึกไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง เราจะรู้ว่าการปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนอิสรภาพให้หัวใจของเราเอง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ปฏิเสธความจริง ก้าวแรกของการปล่อยวางคือ การยอมรับ ไม่ใช่ยอมจำนน แต่คือการยอมรับความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้ เราบอกตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า มันเกิดขึ้นแล้ว และฉันจะเรียนรู้จากมัน เมื่อใจยอมรับ ความต้านทานจะลดลง และความสงบจะเริ่มแทรกเข้ามาแทนที่ สังเกตใจตัวเองโดยไม่ตัดสิน เมื่อรู้สึกทุกข์ อย่าพยายามผลักมันออกไป ให้ลองมองมันอย่างที่มันเป็น ไม่ต้องรีบหาคำตอบว่าทำไม แค่สังเกตว่า ตอนนี้ใจรู้สึกอย่างไร เจ็บ ปวด เหงา หรือกลัว ยิ่งเรามองด้วยสติ ความทุกข์จะยิ่งอ่อนแรง เพราะสิ่งที่เรารู้เท่าทัน มันจะค่อยๆสูญเสียอำนาจในการทำร้ายเรา สติเหมือนแสงเทียน เมื่อจุดขึ้น ความมืดในใจก็จางไปเอง
ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ ความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน มันอยู่ในอดีตที่แก้ไม่ได้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ถ้าเรากลับมาอยู่กับตอนนี้ เราจะเห็นว่าปัจจุบันมักไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใจคิด เพียงแค่หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว รับรู้ลมหายใจของตัวเอง ใจจะค่อยๆกลับมานิ่ง และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์ก็จะไม่มีที่ให้เกาะ ให้อภัย ปลดล็อกใจจากการจองเวร การไม่ให้อภัยคือการขังตัวเองไว้ในคุกแห่งอดีต แต่การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรายอมให้สิ่งผิดเกิดขึ้นอีก มันคือการเลือกไม่แบกความโกรธนั้นต่อไป ให้อภัยเขา เพราะเราอยากมีความสุข ให้อภัยตัวเอง เพราะเราอยากเริ่มต้นใหม่ การให้อภัยคือการคืนอิสรภาพให้หัวใจของเราเอง ฝึกปล่อยวางสิ่งเล็กก่อน สิ่งใหญ่ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่เสมอ เริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อน เช่น ปล่อยความหงุดหงิดจากคำพูดของใครบางคน ปล่อยความคาดหวังว่าเขาจะต้องเข้าใจเรา เมื่อใจชินกับการวางสิ่งเล็กๆได้ เราจะวางสิ่งใหญ่ๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติในภายหลัง
เติมสิ่งดีให้ใจ เพราะใจที่อิ่มจะไม่ยึด ใจที่อ่อนแอมักเกาะสิ่งภายนอกเพื่อหาความมั่นคง แต่เมื่อใจเต็มไปด้วยพลังดีๆ เช่น การทำความดี การสวดมนต์ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เราจะเริ่มรู้สึกว่า ความสุขไม่ต้องมาจากการมี แต่มาจากการเป็น เมื่อใจอิ่มจากข้างใน มันจะไม่ต้องยึดสิ่งใดไว้อีกต่อไป เข้าใจสัจธรรม ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป นี่คือแก่นแท้ของการปล่อยวาง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ล้วนชั่วคราว เหมือนคลื่นที่ซัดมาแล้วก็หายไป เหมือนดอกไม้ที่บานแล้วก็โรย เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง ใจจะไม่ยึดติดกับสิ่งใด เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป บทสรุป ใจที่ฝึกปล่อยวาง คือใจที่เริ่มเป็นอิสระ ทุกครั้งที่เราปล่อยวางได้แม้เพียงเล็กน้อย เรากำลังคืนพลังให้หัวใจของตัวเอง เพราะความสงบไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่มันเกิดขึ้นในวินาทีที่เราหยุดยึด ปล่อยได้เมื่อไหร่ ใจก็เบาเมื่อนั้น วางได้เมื่อไหร่ ความสุขก็กลับมาทันที
การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละทิ้งชีวิต แต่คือการอยู่กับชีวิต โดยไม่ให้ความทุกข์มาครอบงำ เพราะในวันที่เราปล่อยวางได้ เราจะเข้าใจคำง่าย ๆ นี้อย่างลึกซึ้งว่า ความสุขแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การไม่มีทุกข์ แต่อยู่ที่การไม่ยึดติดกับทุกข์นั้นต่างหาก ทุกข์และสุขไม่ได้อยู่ที่ใคร มันอยู่ที่ใจเราคิด จะมองโลกอย่างไร จะวางใจแบบไหน ถ้าใจเรามีเมตตา โลกก็จะอ่อนโยน ถ้าใจเรามีสติ โลกก็จะไม่สับสน เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะรู้ว่า ความสุขไม่ได้หายไปไหน มันรอให้ใจเราหันกลับมามองเท่านั้นเอง รอบตัวเราคือทุกข์ รอบตัวเราคือสุข อยู่ที่ใจเราจะเลือกมองแบบไหน โลกภายนอกเราอาจเปลี่ยนไม่ได้เสมอ แต่โลกภายในใจเรา เราเปลี่ยนได้เสมอ อย่าสู้กับความทุกข์ แต่ให้เรายอมรับความจริง สุดท้ายนี้ เชื่อเถอะว่า แค่คำว่า ช่างแม่งมันเถอะ แค่คำนี้มันคือต้นเหตุของความสุขจริง ๆ นะ
บทภาวนาจิต ทุกข์อยู่ที่ใจเรา ตั้งจิตให้สงบ แล้วกล่าวในใจอย่างช้าๆ ด้วยสติและเมตตา ข้าพเจ้าขอระลึกถึงสัจธรรมแห่งใจ ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจข้าพเจ้าที่ยังไม่เข้าใจ สุขก็ไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในใจที่ยอมรับและปล่อยวาง ขอให้ใจนี้รู้เท่าทันความคิด เมื่อมีทุกข์ ขอให้เห็นเป็นเพียงสภาวะหนึ่ง เมื่อมีสุข ขอให้ไม่ยึดมั่น ทุกสิ่งเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ขอให้ใจข้าพเจ้ามีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ ไม่หลงตามความโกรธ ไม่ไหลไปตามความเศร้า ขอให้ใจนี้มีแสงแห่งเมตตา มองโลกด้วยความเข้าใจมากกว่าความตำหนิ ขอให้ใจนี้เลือกคิดในทางดี เห็นความงามในสิ่งที่มี เห็นบทเรียนในสิ่งที่ผ่าน ทุกข์หรือสุข ล้วนเป็นครูสอนใจ ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญา รู้ว่าโลกไม่ต้องสมบูรณ์ เพียงใจข้าพเจ้าสงบ โลกก็สงบ สุขแท้อยู่ที่ใจวาง ไม่ใช่ใจหวัง
ขอให้ใจนี้เป็นที่พักของตนเอง ขอให้ข้าพเจ้ามีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ขอให้ทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยสติ ขอให้ทุกข์ทั้งหลาย แปลเป็นปัญญา และขอให้สุขทั้งหลาย ไม่กลายเป็นความประมาท สาธุ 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 ขอให้ใจนี้สงบเย็น เห็นตามความจริง ทุกข์อยู่ที่ใจเรา สุขก็อยู่ที่ใจเรา และขอให้ใจนี้เลือกความสงบ เป็นทางแห่งปัญญา